ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นุ่นก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับเชฟของร้านภูเก็ตวิวกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ก่อนอื่นนะคะนุ่นอยากให้เชฟนะคะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมกันก่อนเลยค่ะ
ผมเชฟเล็กครับเล็กอติสุธาโพธครับเป็นเชฟอยู่ที่ภูเก็ตวิวครับ
ค่ะเชฟเล็กนะคะนุ่นขออนุญาตเรียกพี่เชฟเล็กแล้วกันนะคะเชฟเล็กคะวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันคะ
ข้าวผัดน้ำพริกbossbar ครับผม
ตอนนี้นะคะเราจะมาทำข้าวผัดน้ำพริกbossbarนะคะอยากให้เชฟค่ะช่วยแนะนำวัตถุดิบในการทำก่อนเลยค่ะ
อ๋อครับ มี คือมีถั่วฝักยาวข้าวโพดอ่อนแตงกวา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขมิ้นขาวแครอท
ค่ะ แครอทนะคะค่ะ
แล้วก็ บรอกโคลี
บรอกโคลีค่ะ
แล้วก็มะเขือครับ
ค่ะ
และตามด้วยไข่เค็มครับ
ค่ะ นี่เป็นวัตถุดิบในการทำข้าวผัดน้ำพริกbossbarนะคะเดี๋ยวนุ่นจะให้เชฟลงมือทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยค่ะ
ครับ ใส่น้ำมัน
ค่ะตอนนี้ใส่น้ำมันลงไปนะคะคุณผู้ชม
แล้วใส่กะปิครับ
เราไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนเหรอคะหรือว่าเราใส่ไปได้เลย
ใส่ได้เลยครับผม
ใส่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมใส่ลงไปได้เลยนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ผัดเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราผัด น้ำพริกใช่ไหมคะเราใส่น้ำพริกลงไปในน้ำมันนะคะแล้วเราก็ผัดกับน้ำมันนะคะตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะคุณผู้ชมหอมมากๆค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ผัดพอให้หอมแล้วก็ใส่ข้าว
ค่ะ พอมันเริ่มเดือดนะคะเราก็ใส่ข้าวลงไปค่ะ
เลยครับ ครับผม
ตอนนี้เชฟผัดข้าวนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันกับน้ำพริกเลยนะคะ
ครับ พอผัดข้าวกันแล้วก็ พอได้ที่แล้วก็ใส่กุ้งเสียบครับ
ค่ะ
กุ้งเสียบแล้วก็ใส่เข้าไปหมด
ค่ะ ใส่กุ้งเสียบเข้าไปนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ตอนนี้เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะกุ้งเสียบข้าวผัดใส่เข้าไปนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เชฟผัดให้เข้ากันอยู่นะคะคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากๆเลยอะค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ง่าย
คือบอกเลยว่าเมนูนี้ง่ายมากค่ะคุณผู้ชมสามารถทำทานได้เลยนะคะแต่ว่าควรจะมากินที่ร้านใช่ไหมคะจะอร่อยมากๆเลยใช่ไหมคะเพราะน้ำพริกเราเป็นสูตรพิเศษของทางร้านกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะพี่เล็กนะคะ
ครับผม ใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับผม
ตอนนี้นะคะเชฟเล็กกำลังจะ ตกแต่งจานข้าวนะคะข้าวผัดน้ำพริกbossbarของเรานะคะ
เรียบร้อยครับ
โอ้โห อันนี้เราจัดจานไว้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมสวยงามมากๆเลยค่ะ
ที่ ครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมข้าวผัดน้ำพริกbossbarค่ะนุ่นบอกเลยว่า หอมมากๆค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาชิมกันดูค่ะ